เอาละบัดนี้มากวนเขาละบัดนี้ให้ได้กินข้าวบัดนี้
วายผู้ใดเนี่ย
เอามาแม่สิเอามา
เอ๊ะผู้ใดสู
โอ้คือสุกได้บัดทีนี้นั่นในอันนั้นแม่นหยังขนาดกระดูกคือมันต้ม
กินข้าวทุ่งครับ
เออเอาไง
นี่ ปิ้งปลา
เอานะ
ปิ้งเนื้อ อันนี้ยังก็
ดักได้ครัวดักแด้
ดักแด้ คั่วดักแด้ ส้มตำก็อ่อมกบมื้อเช้าต้มเนื้อเปื่อยสูตรย่านาง
อันนี้ต้มเนื้อ
เปื่อยบ่อันนี้
เออ
นี่บอก
อื้อหือเปื่อย เปื่อยเอเล่เลย
บักอันนั่นมันเป็นทหารมันก็มาเฮ็ดเฮียนอยู่พี่ได้ละบ่ได้แท้
ครับ
เฮ็ดแม่นอยู่ที่พอมัน บักแมวนะ
ครับ
มันเฮ็ดเฮียนอยู่นี่ตัว
ครับ
แม่ลูกแม่เจ้าน่ะ
ส้มตำ
บักคนใหญ่เนี่ย คนใหญ่มันรุ่นบักตัวเตี้ย มันรุ่นบักสัน
อืม
บักแมว
มันอยู่ใต้ละบักกัน
บักแมวนะ
อืม
มันเป็นอาหารเนาะ
อ๋อคนใหญ่มันน่ะ
แล้ว
นั่นเหรอ
กินบ่พอบ่
ลูกเราเป็นทหารสองคน
หาทั้งสองเลยบ่
บอกง่ายมันหาเรื่องเลย
อืม ปลา
มักบันนั่นจังไว้บ่มีหน้าที่น้ำมี
ผลผลผลแห่งความแห้งแล้ง น้ำน้ำมาล่า น้ำมาล่าก็ทำให้ให้ปลาตัวเล็ก <laughs> ก็เลยได้กินปลาตัวเล็ก
เนาะ หลุดทั้งเหี้ยหลุดทั้งเหี้ย
แห้งแท้ คือแห้งแท้นี่สมอง
อืมผมตามแซ่บอ่ะ
โอ้ยแข็งก็บ่มีน้ำ
อืม
บ่ใส่บักนาวใส่บักกอกสองหน่วยมันก็สมเลยบ่ได้ใส่บักนาวครับ
อืมไม่ประกอบประกอบ
อืม
อืม
เป็นเนาะ
เจ้าประกอบ สั้นเนาะ มันเลยยำ
มันก็มีเนาะมันมันก็มีเนาะ
เดือนเดียวเนาะ
มันก็เอาไปกินก่อนตัวน้อยจะ ของเรามีจังหน่อยมีสิบกว่าหน่วยนี่
ถ้าบวมใหม่มันก็สุก
เออมันพอบวมสุกอ่ะ
อืม
เลี้ยงเนี่ยนะ เกี่ยวคอนี่ก็ ตอนนี้ก็
เลี้ยงแล้วไปแล้วไปมันเป็นนอกไปเป็นเป็นสี
เขายังเอาออกมาให้อยู่มื้อวันมื้อตอนไปอั่น
อันนี้ดักแด้นะครับ
เฮ็ดอิหยังวะ
อืมดักแด้
อยากเป็น
เออ นี่ล่ะเพชรเราเอา
แล้วก็มี
บักกอกออกมาให้
อันนี้มันมันตับเต่า
ตำกุ้ง
อืม มัน
ปลาปลามันดีเด้ ตัวใหญ่มันดี
กินบ่เขานี่ ฮะ บ่ดื้อ
ปลาปะ หืม
อยู่คนแต่งหน้า มันคือเอานั่น
อืมมายิงเอาตรงนะพี่น้องเอ้ย
มันก็ไปเอามือตีนไปเขี่ยแม่
อืม อืม
อันนั้นบ่กิน
มันนั่งไอ
รสชาติแซ่บอยู่
ได้ยินแต่เสียงยานางไอบัดคืนบัดคืน
ไอ้สิเด้ล่ะ มันไปซื้ออันยาแก้ไออัน เม็ดเม็ดมากินมันไข้แน่ เศร้ากินก็เอาอยู่ละ
ปลาตายแรง
อะไรไอสองปีแล้ว
อ้อมกบมีคนกินเนี่ย
ไม่ใช่ป่ะ
อิ่มเลยเด้เนาะ <laughs> กินได้สอง
หลายอย่าง
มันเป็นแม่โลกเท่าไหร่
อืมกินในสิ้นควายที่
อืม
เมื่อวาน
พอดีบ่
เกือบจะบ่เหลือ
อืมพอ
อืมอืมแซ่บแซ่บหอม
จำไม่เข้ม
หอมหอม
เจ็บอยู่
กินควาย
ยังสดๆอยู่เนาะ
หืม อืมเข้มอ่ะ
เฮ้ยตายไหม
เข้มอะไร
บ่
เข้มมาสั่ง
แม่ว่าบอกเข้ม
ฮะ
กินเขาพอดี
จริงมั้ย
อืม แต่มันเจ็บ
เฮ้ย
เจ็บหน่อยๆมันจะได้ใหม่ๆกินกับข้าวพอดี
อืม
คือการ
พอไปงาน ผมยังก็ไปอยากบังเหี่ยว
อืม อืม ครับครับ
ถ้ามันใส่อีกมันเข้มสักแล้ว
เดี๋ยวสิไปเก็บบักบวบบักบวบคือสิหลายวะดอกเบิ่งออกมา อืมเอาบวบ
ใช่กิน
ดอกบานหนึ่งคืน
อันนั้นก็เลยอันนั้นก็ไปขายให้จี
สองมือสามมือ
อืม มันก็ขายยากมากกับแม่เขาบอกปวด แล้วเอา
อืมจบ
อืม
อืม
อืม เงินเฮียเงินเฮีย เงินเฮียห้าบาท
ลูกเอานะ ลูกกินข้าวนะ เนาะ ทำเนาะ ไปนอนอย่างอยู่หันลุกขึ้นมา
ชอบไหม
จริง
งั้นทำไมแม่ยำก่อนไหม ยำไหม
ครับครับ